สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ตามใบสั่งตามคำขอของพี่น้องทุกคนนะหลายๆคนหลายๆที่บอกว่าขอแก้ปวดแขวแก้แขวโยก ฟันโยก แขวมัน <laughs> มันโยกนะพี่น้องนะ <laughs> คันสิเว้าล้าวกับย่านพี่น้องว่านะ <laughs> สูตรนี่เป็นสูตรที่บำรุงแบบรากแขวนะพี่น้องนะแบบมันมันโยกนะบัดที่นี่เขาก็สิเอาตัวนี้ไปเพื่อให้มันแน่นให้มันแข็งแรงระหว่างเหงือกกับฟันนะพี่น้องนะบ่ให้มันโยกแหง <laughs> แล้วก็สิหายเป็นปกติให้มันเป็นปกตินะนะเป็นแบบวิถีพื้นบ้านเลยแหละบ่ให้ฟันโยกฟันค้อนเนี่ยแก้ปวดอีกต่างหากนะในสูตรเดียวกันเลย ปวดฟันฟันโยกฟันคลอนและทำให้ฟันแข็งแรงนะครับสูตรเดียวเป๊ะง่ายหาได้เฮ็ดได้หายอีหลีเป๊ะนี่เบิ่งจบแล้วกรุณาแชร์นำนะพี่น้องเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับเบิ่งวิธีเฮ็ดได้เลยพี่น้องนะอันนี้แก้วกับน้ำร้อนเฮาสิเทน้ำร้อนนะครับนี่น้ำร้อนนะครับแล้วเฮาก็สิเทเกลือจากซ้อนหนึ่งนะนี่เกลือนะครับเกลือเฮาก็เทลงไปเลยนะครับเฮาก็คนให้มันเข้ากันเบิ่งดีๆนะพี่น้องเพื่อความเข้าใจนะครับก็รอให้มันเย็นโตจากน้อยๆพอให้มันแค่อุ่นๆนะพี่น้องนะนี่ครับมังคุดนะมังคุดนะนี่ <laughs> แล้วเฮาก็อำแต่ตัวนี้ห้ามทิ่มนะฮะห้ามทิ้งนะครับมังคุดนะครับไปเบิ้งที่นี่เขาก็สิฝานเอาจังเสียพี่น้องนะฝานเอาเปลือกเอาแต่อันนี้มันออกนะครับนี่เอาแต่เปลือกนอกมันออกเอาเลยให้มันเหลือข้างในน่ะนะครับนี่เขาเสียวส่วนนี่นะครับที่เขาเฮ็ดแล้วเนาะเขาฝานเรียบร้อยนะครับก็สิเป็นจังซี่อันนี้น้ำร้อนผสมเกลืออุ่นแล้วนะครับปัจที่นี่เขาก็สิเอาเปลือกมังคุดนี่แช่เลยครับโยนลงไปเลยครับแช่ลงไปนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็คือว่าเขาเอาเปลือกหมักมังคุดนี่มาแช่น้ำเกลือไว้นะพี่น้องนะแช่น้ำเกลือนะครับนี่เขาก็สิแช่แช่ไว้ประมาณจะคืนหนึ่งหรือประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็ได้นะครับนี่เฮ็ดเป็นยาสามัญประจำบ้านได้เลยนะพี่น้องสำหรับคนที่ฟันโยกฟันค้อนนี่ ตัวนี้แหละสมุนไพรอืมถ้าเฮาแช่ได้ครบคืนหนึ่งหรือว่าประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงนะ เฮาก็สิเอาจังซี่พี่น้อง เด็ดเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อม แล้วก็พยายามให้มันหม่องที่ฟันโยกฟันค้อนนะพี่น้องเอาไปให้มันนั่นอยู่นั่น มันสิไปสมาน ระหว่างฟันกับเหงือกนะสมานหม่องฟันโยกฟันค้อนนะพี่น้องเนาะ อมย้ำใดก็ได้บ่จำกัดเวลานะอมแล้วแต่เจ้าสิอมหน่อยอมโดนนะแล้วแต่ นี่มันเป็นวิธีสมาน ฟันโยกฟันค้อนได้ดีนะครับ รสชาติของมันบ่ก็สิออกฝาดปนเค็มซึ่งตัวนี้แหละที่สิเอาที่สิไปเฮ็ดให้ระหว่างฟันกะเหงือกกระชับบ่ให้ฟันโยกฟันค้อนนะครับ สูตรนี้บ่มีดอกในสารระบบมีแต่ในสมองของผู้เฒ่าผู้แก่เท่านั้นนะพี่น้องนะ <laughs> อันนี้รวมถึงปวดแขวพวกลำมะนาดอีหยังจังซี่ก็ก็ได้คือกันนะ <laughs> แล้วไอ้พวกที่เขาแช่ไว้นะพี่น้องเนาะเขาก็เอาเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ใส่ได้ตลอดนะนะครับอธิบายอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเพื่อความเข้าใจ เขาเอาเปลือกบักมังคุดนี่มาฝานเอาพวกข้างนอกมันออกแล้วเหลือแต่เนื้อข้างในแล้วเขาก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ประมาณคืนนึงนะแล้วก็เอามาแก้ ฟันโยกฟันค้อนได้เท่านั้นเองนะครับง่าย วิธีรักษาอย่างต่างๆด้วยสมุนไพร แบบพื้นบ้าน แบบภูมิปัญญาชาวบ้านบ่มีผู้ใดบอกพี่น้องดอกนอกจากช่องอีสานบ่เจ้า สวัสดีครับ